ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องน้าทีม Channel นะครับ วันนี้ผมก็พาออกมาตกปลาหมายดังนะครับ เป็นหมายคลองศีรษะจระเข้ใหญ่นะครับ อยู่หลังหมู่บ้าน บ้านเอื้ออาทร เส้นวัดศรีวลีน้อยนะครับ ก็ ถัดจากหมายเดิมที่ผมเคยมาลงในคลิปก่อนนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาใช้เป็นเหยื่อน้ำหมักผลไม้รวมนะครับ สิ่งที่ผมเตรียมมาก็จะมี หัวเชื้อนวดนิ่มผลไม้รวมนะครับ กะทิครับผม ลำคั่วครับ ขนมปังกะทิสดนะครับ ก็ มีเหยื่อเหลือมาติดถังมานิดนึงนะครับ เป็น เหยื่อเดิมนะครับ ก็จะได้เป็นหัวเชื้อเลยนะครับ ก็ที่สาเหตุที่เพิ่มกะทิก็ว่าคลองเส้นนี้มียี่สกนวลจันทร์นะครับ ผมก็เลยต้องเพิ่มกลิ่นหอมนิดนึงครับผม ก็จะลงเบ็ด4คันนะครับ วันนี้ก็มาดูวิธีผสมเหยื่อเลยครับผม ลำครับผมลำคั่ว อันนี้คือหัวเชื้อนวดนิ่มนะครับ หัวเชื้อนวดนิ่มน้ำหมักผลไม้รวมนะครับ เติมกะทินะครับ ว่าหมายนี้มียี่สกนวลจันทร์นะครับ เราก็เลยต้อง เผื่อจะตามหาเจอครับผม ว่า ไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ เพื่อความหอมครับ โอเคครับผม ใช้ได้ครับผม ก็สำหรับใครจะมาหมายนี้ก็ผมจะปักหมุดไว้ใต้คลิปนะครับ ก็จะ ตอนนี้ก็เวลา 8:17 น.แล้วนะครับก็ พอมีเวลาอยู่ครับผม ผมก็จะเกี่ยวชิ้นตัวนี้ไปด้วยนะครับ ขนมปัง รสใบเตยนะครับ ก็จะเกี่ยวเม็ดโฟมกับขนมปังนี่นะครับขนมปังรสใบเตยนะครับ ขนมปังแซนด์วิชตัดขอบ รสใบเตย โอ้ กลิ่นใช้ได้ครับ ครับ ก็จะลงเป็น4งาน4คันนะครับวันนี้ที่เรามองเห็นก็เป็นบ้าน เอื้ออาทรนะครับในซอยวัดศรีวลีน้อยนะครับ ก็ หมายนี้ก็อยู่หลังบ้านเอื้อนะครับสำหรับใครจะมาก็ดู หมุดที่ผมปักไว้ให้แล้วกันครับผม ผมก็จะจอดรถอยู่นู่นนะครับตรงศาลเลยนะครับ โอเคครับผมมาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้ปลาเยอะน้อยเพียงใดครับผม ก็ตอนนี้มันยังนิ่มๆก็ยังไม่ได้ผสมน้ำนะครับให้เหยื่อแห้งสักพักค่อยผสมน้ำก็ได้นะครับ เพราะมันมีน้ำในกะทิอยู่ครับผม นี่ครับ ไม่ต้องปั้นแน่นนะครับ มือสองนี่นะครับประกบ นี่ครับ เม็ดโฟมเป็นเม็ดโฟมเล็กนะครับ ดวงเบ็ดที่ใช้ในวันนี้จะเป็นของชิโนะนะครับ ชิโนะซองสีเขียว 0.8 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตะกร้อเป็นตะกร้อจิ๋วนะครับผมจะต่อ ชิงหน้าอย่างนี้นะครับอันนี้สำคัญเลยนะครับเวลาปลาดึงนะครับ จะได้ปลาจะได้ไม่ค่อยหลุดนะครับเวลาปลา ตัวใหญ่ๆนะครับ ข้อเสียของเบ็ดชิโนะเขาก็มีข้อเสียเหมือนกันนะครับเขาบางและคมเวลา เกาะริมปากทีก็ขาดปากนะครับ แต่ก็จะติดปลาง่ายครับผม ก็มี สำหรับเหยื่อน้ำหมัก ผลไม้รวมใครที่เข้ามารับชมใหม่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับและก็วิธีผสมเหยื่อแบบ นวดนิ่มนะครับ วิธีทำหัวเชื้อนวดนิ่มนะครับเดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับใครไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับใต้คลิปจะมีเป็นรูปตัว V อย่างนี้นะครับหรือว่าก้างปลาทูนะครับให้กดเข้าไปปุ่มนั้นนะครับขวามือใต้คลิปนะครับ ใต้คลิป ก็กดเข้าไปมันจะเห็นทั้ง พิกัดหมายนะครับ แล้วก็วิธีทำเหยื่อนะครับบางนานาบางท่านก็ยังไม่รู้นะครับ สำหรับใครที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนาทีม Channel ด้วยนะครับ สำหรับเหยื่อสูตรนี้ผมก็ไม่ได้ทำขายนะครับก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับก็คนถามซื้อเยอะผมไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็ผมต้องทำงานด้วยนะครับทำงานปกติก็ พอมีเวลาออกมาตกบ้างครับ ก็เข้า วัตถุดิบก็หายากนะครับ โอเคผมไปลุ้นกัน ยาวๆครับวันนี้ว่าจะมีแต้มหรือเปล่าอุปสรรคหมายนี้อาจจะมีสายไฟนะครับ ปลากินแล้วผม โอ้ มาแล้วครับนวลจันทร์ตัวแรกเลยครับผม เม็ดโฟมครับ ยี่สกนะครับไซส์แว้นนะครับ ก็จะเป็นลูกยี่สกครับผม ก็จะเป็นนิลไซส์สวยอยู่นะครับกินแล้วอีกคัน นี่นะครับ สองตัวครับผม ก็กินพร้อมกันทั้งยี่สกทั้งปลานิลนะครับ ผ่านครับสูตรนี้ครับผม ก็เป็นปลานิลนะครับ กินหมดทั้ง4คันแล้วนะครับ ก็มีนะตกอยู่จุดนี้จุดนี้แล้วก็ จุดโน้นนะครับ มีอยู่ 3-4 จุดนะครับผม นะบอกว่าเป็นจ็อกเกอร์ครับผม ปลานิลครับผม ก็นิลไซส์ใหญ่นะครับ นี่ครับผม ครับผม โอ้ย นี่ครับผม นวลจันทร์ครับผม นี่ครับผมนิลไซส์ใหญ่เลยนะครับ ครับผม ครับผม ก็เป็นนิลนะครับไซส์ใหญ่อยู่ครับผม ถ่ายคลิปไว้ยังบ่ได้ กระชังทะลุนะครับ ปลาไปก็หมดปลาเหลืออยู่แค่นี้นะครับ นะมาเพิ่ม 2-3 คนนะครับผมก็เลยขยับกระชังให้นะครับ พอดียกขึ้นมากระชังก็ทะลุเลยนะครับปลาเยอะเกินนะครับนะแต่ละคนก็ ตะครุบช่วยครับก็เหลือ ได้แค่ 4-5 ตัวครับผมอ๋อปลาปากหลายเดียวกัน ไปหมดเลย
3-4 โล 3-4 โลไป
เหลือแค่ บ่โดน เบ็ดอยู่กลาง ตบว่าวะ มาน้าข้างๆกันนะครับหน้าอย่างก็
นาตาครับนาตา
หน้าตาครับผมปลาทูเลยนะครับ
ดู
ของ
ใส่ทอด
ผมก็กระชังทะลุไปแล้วนะครับ ของน้าเขาก็ได้ เยอะอยู่นะครับ โอเคครับ
อายุอายุ
ก็พอดีขยับกระชังให้น้าเขาลงเบ็ดตรงนี้นะครับ
ปากคอออกไปไหม
ก็เลยยกขึ้นมาก็ทะลุเลยครับผม
โอ้ย รุดซ้ำ
ขึ้นเร็วไหม ได้อยู่ได้แต่เก็ต
ติด
ไปเข้ากล้องไปอ้าย
หลังๆมาก็ไม่ได้ถ่ายช็อตให้นะครับ เพราะว่าแบตโทรศัพท์เหลือน้อยครับ ก็ส่งงานทีเดียวครับผม
สำหรับผลงานในวันนี้นะครับ ที่เหลือจากที่ปลากระชังทะลุนะครับ
ตกจากเที่ยงมาถึงบ่ายสองกว่าๆนะครับ เกือบบ่ายสามครับผม
จะเหลืออยู่ประมาณเท่านี้นะครับ หลังจากที่ตกมาใหม่นะครับ ไม่งั้นก็จะได้เยอะนะครับ ก็เหลือ มาเพิ่มใหม่ นี่ครับ จุดนี้ก็คนจะเยอะนะครับ ก็เหลือนวลจันทร์2ตัวนะครับ
ยี่สกเล็กก็จะปล่อยออกนะครับ
ปลานิลก็ไซส์ใหญ่อยู่ครับผม จะเอายวนนวลจันทร์ ไปลากไปทางเจ้าไง ว่าคำว่ารู้ไปได้หลายตัวแล้วเนาะเสียดายมีตัวใหญ่ มันบ่เอานวลจันทร์ ไปเอาเมื่อแล้วมือนั่นเกือบได้กับโลอยู่ ว่าได้ลาบอยู่ โอ้สี ก็แม่นได้หาหกตัวแล้วเจ้า <laughs> มันหลุดไปเบิด ปล่อยมันก่อนเดี๋ยวไง
หมายจุดนี้ของคนอื่นค่อนข้างที่จะเงียบนะครับ ก็มีแต่ของผมนะครับที่ วัดเอาวัดเอานะครับ
เปิดปากมา
ก็สำหรับวันนี้ปลาก็ถือว่าเข้าดีเลยนะครับ ถ้ากระชังไม่ทะลุนะครับ วันนี้ก็ น่าจะได้6 กิโลน่าจะได้นะครับ ก็ จะได้กลับก่อนเที่ยงนะครับปลาพอดียกกระชังให้ นานาเข้ามาตกพอดีนะครับ ไม่ได้เช็คกระชังเลยนะครับ <laughs> ว่า กระชังก็เพิ่ง ซื้อมาได้แค่เดือน2 เดือนนะครับ ก็ ไม่ได้ตรวจสอบครับผม แต่ก็ยังแก้มือได้อยู่ครับผม อุปสรรคหมายนี้ผักตบค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้ก็ ฝั่งนี้ก็มีนานาตกอยู่นะครับ นี่ก็ยังมีนานาตกอยู่นะครับ ส่วนที่ผมตกผมอยู่ตกอยู่ตรงต้นไม้นู่นนะครับ ตรงข้างหมู่บ้านตรงนั้นนะครับต้นไม้ใหญ่นะครับ น่าจะมองเห็นนะครับ ตรงโน้นใต้ต้นไม้นั้นนะครับ อันนี้เป็นหมายเดิมที่ผมเคยมาตก วันเสาร์นะครับ แต่วันนี้ผมตกอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ผมจอดรถอยู่ตรงนี้นะครับ ตรง ศาลนี่นะครับ ต้นเป็นต้นไทรใหญ่นะครับ ก็เดินเข้าไปนะครับ ก็ ผักตบเยอะนะครับผักตบเต็มคลองเลยนะครับ ไหลมาเรื่อยๆนะครับ ปลาผมก็แบ่งให้ปลานวลจันทร์แบ่งให้นานาไปทำกินนะครับแล้วก็พวกปลานิลก็แบ่งให้น้องชายที่มาที่หลัง นะครับ วันนี้ก็มา ของเก่ายังกินไม่หมดครับ ก็มาแบ่งปันมา ผ่อนคลายครับสนุกสนุกพักผ่อนนะครับ สำหรับสูตรเหยื่อสูตรนี้ใครจะทำตามก็ได้นะครับ เหยื่อน้ำหมักผลไม้รวมนะครับ ก็มีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะครับ ก็จะกลับไปพักผ่อนครับผม ตอนเย็นเข้ากะดึกนะครับ ก็ วันนี้วันธรรมดานะครับ วันจันทร์นะครับ วันจันทร์แต่คนก็เยอะนะครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ วันจันทร์ที่ 28 เดือนกุมภานะครับ ก็จะกลับไปนอนสัก 2-3 ชั่วโมงก็ไปทำงานนะครับ เข้างาน 2 ทุ่มครับผม ก็ ยี่สกนวลจันทร์ถือว่ากินดีนะครับ หมายนี้แต่ไซส์ วันนี้ไซส์ใหญ่ไม่เข้านะครับก็ได้ประมาณไซส์นั้นนะครับ ก็แบ่งที่แรกก็ไซส์นี้ก็ ให้นานาก็ไปลาบนะครับ ก็พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้าทีม Channel ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ